บนเรือกัปตันอัลเบิร์ตโฟโค ตรวจสอบถามความเสียหายที่เกิดโดยใช้เครื่องตรวจด้วยเสียง เป็นเวลาหลายปีมาแล้วทีมคาลิปโซได้เตือนว่าการทำลายโดยใช้เครื่องจักรกลเป็นอันตรายมากมายกว่ามลภาวะเคมีอื่นๆทั่วไป ในทะเลอันดามันผู้ร้ายก็คือดีบุก ดีบุกสีเงินที่ได้จากมหาสมุทรต้องการแหล่งเก็บอันใหญ่โต นอกจากนักลงทุนรวยๆเหล่านี้แล้ว ซึ่งมีเงินพอที่จะมีเรือโรงงานยักษ์นี้ได้ดีบุกก็ยังดึงดูดนักแสวงโชคสมัครเล่นเข้ามาด้วย ชาวนาจากเกาะภูเก็ตเหล่านี้ตัดสินใจที่จะแสวงโชค เขาเปลี่ยนเครื่องมือจากเคียวในนาข้าวมาเป็นพลั่วกับถัง พวกเขาใช้สายยางอากาศทำเอง แล้วก็ดำไปสู่กลุ่มตะกอนที่นักทำเหมืองรายอื่นไม่สนใจ พวกเขาเก็บเกี่ยวแร่อันน้อยนิดของพวกเขา เพราะว่าเรือใหญ่ได้จัดการถากถางไว้ก่อนแล้ว ขณะที่ช่างภาพรู้สึกว่าพวกนี้ช่างเหมือนกับพวกขุดหาทองที่อยู่ใต้น้ำเสียเหลือเกิน การทำแร่ดีบุกมีมาเป็นร้อยๆปีแล้วในประเทศนี้ แต่กลับไม่เคยทำอย่างหนักหน่วงในปัจจุบัน รายได้ของนักหาแร่พวกนี้น้อยนัก ยิ่งถ้าราคาแร่ตกต่ำถือเป็นพวกยากจนได้เลย พวกเขาต้องเสี่ยงชีวิตกว่าจะได้ดีบุกสักกำมือหนึ่งที่หมู่บ้าน ดอกเตอร์ชองบูรูเบอร์ ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทย ทำหน้าที่เป็นล่ามกิตติมศักดิ์บอกกับเราอยู่ว่า ที่นี่เหมือนกับเป็นเขตชายแดน ผู้คนมาจากทุกสารทิศ คิดว่ามีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ บางคนต้องได้รับบาดเจ็บ บางคนถึงกับต้องเสียชีวิต น้องของชายคนนี้ได้ตายลง การดำน้ำโดยมีอุปกรณ์ไม่เหมาะสมเป็นเรื่องที่อันตรายมาก เพราะว่าบางครั้งพวกผงปะการังหรือว่าตะกอนสามารถเข้าไปในกระแสเลือดได้แต่ชายคนนี้กำลังหาขุมทรัพย์อีกแบบหนึ่ง หอยและปะการังที่หาได้ สามารถนำไปขายให้กับร้านขายของที่ระลึกได้ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการปล้นสะดมธรรมชาติ
Plunder.
แต่พวกเขาจะขัดขืนไม่ทำได้ยังไงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้กลายเป็นแหล่งรายได้สูงสุดของประเทศไทย โรงแรมหรูหราเหล่านี้ รวมไปถึงสระว่ายน้ำอันสวยงาม ถูกสร้างติดต่อกันเรียงรายเป็นระยะทางถึงสิบไมล์ เซ็กส์ ทะเล และแสงแดด ถือเป็นหลักประกันที่ประเทศไทยมีให้กับคนต่างชาติ ซึ่งที่นี้เรียกว่าฝรั่งตอนที่ประเทศไทยอยากจะโชว์ความสวยงาม ก็จะสวยงามอย่างยากที่จะหาใดเปรียบได้ ทิวทัศน์บางแห่งถือเป็นความสวยงามตามธรรมชาติที่ติดอันดับโลก เรือคาลิปโซได้มาถึงอ่าวฝั่งกังกา เป็นเกาะรูปปราสาทประกอบด้วยหินปูน มีพุ่มไม้อยู่เป็นหย่อมๆ มีเงาสะท้อนในน้ำประกอบเป็นภาพที่หาดูได้ยาก